สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำราดหน้าหมูสับค่ะนะคะพี่น้องเป็นเส้นใหญ่เนาะค่ะ ส่วนผสมค่ะพี่น้องก็จะมี หอมใหญ่หั่นลูกเต๋าแครอทเต๋าเห็ดหอมเต๋าแล้วก็ มะเขือเทศหั่นเต๋าค่ะ อันนี้ใบขึ้นฉ่ายนะคะหั่นเป็นท่อนค่ะ หมูสับค่ะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ ส่วนมะเขือเทศนะคะ พี่น้องของเย้านี่เย้าจะเอามาล้างเม็ดออกนะคะเพราะผู้เฒ่าที่กินนำกันนี่ค่ะ พี่น้องเพิ่นกินเม็ดบ่ได้ค่ะ ก็เลยจะเอาแต่เนื้อเนื้ออย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับพวกเฮากินเม็ดกินยังได้นะคะเอาทั้งเม็ดค่ะ พี่น้องมันจะมีรสชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ อันนี้เส้นใหญ่ค่ะ พี่น้องเส้นใหญ่นี่เย้าซื้อมาค้างคืนไว้คืนนึงเนาะค่ะ มันก็จะแข็งแน่เย้าก็เลยเอามานึ่งนึ่งก็บ่ต้องนึ่งโดนปานใดดอกค่ะนึ่งพอให้มันออกจากกันจังซี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเย้าจะผัดเส้นใหญ่ก่อนค่อยพามาเฮ็ดราดหน้านะคะแล้วก็เย้าลืมบอกไปค่ะพี่น้องเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสับนี่ค่ะต้องกินกับผักกาดหอมนะคะ เวลากินกับผักกาดหอมร่องนะคะ พี่น้องเส้นใหญ่โปะเข้าไปก็เอาหน้าราดนะคะ พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เย้าสิจัดเป็นเซตนะคะ เป็นแยกน้ำแยกเนื้อแยกผักค่ะ พี่น้องเพราะว่าบ่ได้กินเลยนะคะ พี่น้อง พุ่นละ ยามเฮ็ดแล้วจักน้อยหนึ่งพอสิกินเลยค่ะ ก็เลยสิบ่ได้ราดให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาละค่ะ การผัดเส้นใหญ่ให้แซ่บให้หอมค่ะ พี่น้องตั้งกระทะให้ควันขึ้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป สำหรับผู้ใดกินมันนะคะ คือเหย้านี่ละกินมันมันจะสีใส่ลงไปจักหน่อยนึงสำนี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาเส้นใหญ่ลงไปผัดเลย พอใส่เส้นใหญ่ลงไปแล้วค่ะซีอิ๊วดำตามไปเลย บางคนเขาจะใส่ซีอิ๊วดำคลุกกับซีอิ๊วดำกันเนาะค่ะพี่น้องค่อยเอาไปผัดแต่ของเหย้าจะเผ็ดสูตรนี้เลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะให้มีกลิ่นหอมของกระทะใหม่นะคะแล้วก็ให้เส้นมันแบบว่าพองขึ้นมาค่ะ ก็คือเป็นอันเสร็จเนาะจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเส้นมันจะพองขึ้นมาแบบนี้นะคะตักผักใส่จานไว้มาค่ะทีนี้เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดหนาค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากผัดเส้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะมาทำหน้ากันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะพี่น้องกับข้าวข้าวสีแสบบ่แสบประเภทผัดนี่อยู่ที่กระเทียมเลยค่ะจะมีความหอมถ้าเราผัดพอสะดุ้งไฟสำนึงอ่ะเอาขึ้นเลยหรือว่าใส่อย่างอื่นลงไปเลย มันจะมีความหอมของกระเทียมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หอมใหญ่ ตามด้วยแครอทค่ะ ใส่ม่วนที่ผัดหยาบๆนะคะพี่น้องสุกหยาบใส่ลงไปเลยตามด้วยเห็ดหอมสดค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ สูตรของเหย้าเมนูของเหย้านะคะพี่น้องจะบ่ใส่หมูลงไปก่อนเลยค่ะพี่น้องครับเพื่อนๆเก่าๆที่เคยเบิ่งนะคะจะหูว่าเหย้าจะบ่ใส่หมูลงไปผัดเลยเพราะว่าอยู่นี่เจ้านายเขาเจ้าสิกินแบบว่าผักเปื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นผัดผักทั้งหมดนี่ค่ะพี่น้องให้สุกดีค่ะ คนไปเรื่อยๆผัดจนสุกหอมค่ะ หลังจากเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องหอมใหญ่แล้วก็เห็ดหอมแล้วก็แครอทเริ่มสุกใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ พี่น้องคิดว่าหมูใส่ตอนใดหมู <laughs> ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวหมูใส่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆให้สุกหอมค่ะพี่น้องค่อยใส่หมูนะคะ เอาละค่ะพอผักทุกอย่างเริ่มสะดุ้งไฟค่ะมาละค่ะพี่น้อง นี่หมูเดี๋ยวสิใส่ตอนนี้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะอาจจะผัดหมูก่อนรวนหมูก่อนให้สุกก็ค่อยใส่ผักสามอย่างสี่อย่างนะคะแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นกินแบบว่ากินผักสุกแห้งๆค่ะพี่น้องถ้าเย่าใส่หมูลงไปก่อนกว่า ผักสิสุกหมูมันก็จะกระด้างค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คน หมู ให้แตกออกจากกันค่ะหมูนี่มันเย็นเลยด้วยค่ะพี่น้อง เย่าออกจากช่องฟิตก็เลยมาสับไว้ นี่ค่ะยีหมูให้แตกออกจากกันค่ะ พอหมูเริ่มแตกค่ะรวมเลยค่ะรวมผักทั้งหมดเข้ากับหมู นี่ค่ะ พอหมูเริ่มสุกดีค่ะพี่น้องเติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยผู้ใดมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปนะคะเมนูนี้เย้าเฮ็ดบ่อยอยู่ค่ะพี่น้องช่วงเก่าๆนะคะแต่หลังๆมานี่ก็ห่างหายไปนานค่ะก็เลยจะมา เพิ่มความจำอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งคือแบบว่าหาเส้นใหญ่ที่บ่ผสมแป้งมันหลายๆยากค่ะพี่น้องเพราะว่าการที่เขาผสมแป้งมันหลายๆมันจะเฮ็ดให้เส้นใหญ่เหนียวนุ่มแต่สำหรับผู้เฒ่าบ้านเย้านี่เราว่าเหนียวติดข้อก็เลยจะหาเส้นใหญ่แบบ แบบนั้นยากก็เลยเมนูนี้ก็เลยห่างไปโดนมากเลยค่ะนี่กลับมาอีกค่ะ ก็ลองเส้นใหญ่อีกยี่ห้อหนึ่งค่ะพี่น้องมันจะเป็นจังไดนะคะหลังจากนั้นค่ะน้ำนะคะให้พี่น้องกาเอาค่ะมักหลายก็ใส่หลายรสพี่น้องกินหลายคนก็เพิ่มเข้าไปได้อีกนะคะต้มให้สุกกันค่ะพี่น้องค่อยมาปรุงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากมะเขือเทศและทุกอย่างถ้าเริ่มสุกนะคะทีนี้เราก็จะเริ่มปรุงนะคะรสชาติตัวนี้ด้วยค่ะพี่น้องจะออก เปรี้ยวหน่อยๆนะคะถ้าจะใส่น้ำส้มลงไปอีกก็ได้หรือถ้าจะเอาเปรี้ยวของมะเขือเทศก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวย่อหาแล้วตักกระผงปรุงรส ใส่ลงไปค่ะ กระสเบิดกระป๋องเลยพี่น้อง ผงปรุงรส ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงเนาะค่ะ สองช้อนนะคะรสชาตินี่ให้ปรุงให้ถูกปากเจ้าของเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องปรุงตามเหย้าบางคนอาจจะกินเปรี้ยวก็ดีหรือว่า กินจืดก็ดีนะคะตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ หลังจากนั้น เราก็เปิดไฟ ต้มให้ผักสุกอีกจักหน่อยนึงค่ะเพราะว่าตามที่เย้าบอกนะคะอยู่นี่จะน่ายเขาเจ้ามีแตะผู้เฒ่าค่ะกินจะสีเขาเจ้าสกินเคี่ยวบ่ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเจ้าว่าสิเหนียวนะคะเดี๋ยวก็เลยจำเป็นต้องเอาผักสุกหน่อยแต่สำหรับพวกเฮากินเองนะซ้ำนี่กำลังแซ่บค่ะพี่น้องเอาเวลาเอาราดกับเส้นนะมันจะเบิ่งมีผักมีหยังนะคะมันก็จะดูชวนกินแต่ว่าสำหรับเย้าต้องต้มไปอีกมันก็จะเบิ่งเปื่อยไปหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้น ค่ะพี่น้องชิมรสนะคะหามันผสมก็เติมน้ำส้มลงไปค่ะหลังจากชิมรสแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องเราก็ใส่แป้งมันลงไปละลายนะคะก็คือราดหน้าทั่วไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมรสหน่อยนึงค่ะ อันนี้จะบ่สมนะคะพี่น้องเพราะว่ามะเขือเทศ บ่มีรสส้มให้ใส่น้ำส้มลงไปหน่อยนึง ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักส้มกว่านี้ก็ให้ปรุงนอกหม้อนะคะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่กินส้มนะคะ ก็เลยต้องปรุงนอกหม้อ เติมน้ำตาลอีกหน่อยนึงจ้ะ เพราะว่า เฮาสิไปราดกับเส้นใหญ่อยู่รสชาติมันต้องแบบว่าเข้มข้นค่ะแล้วก็ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะแค่นี้โอเคแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ ละลายแป้งมันลงไปค่ะ นะคะแป้งมันนี่ เราต้องเบิ่งนะคะพี่น้องใส่มากใส่น้อยอยากต้องการเนืดมากเนืดหน่อยนะคะเอาแบบเนืดๆข้นๆเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลาเข้าไปราดก็เส้นใหญ่แล้วใส่ผักลงไปมันจะมีน้ำด้วยค่ะพี่น้องอย่าลืมว่าเราต้องเอาคนไว้ก่อนด้วยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ต้มให้แป้งสุกอีกสักหน่อยนึงค่ะ ส่วนรสชาติพอดีละค่ะแซ่บละค่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบขึ้นช่ายนะคะพี่น้องบางคนบอกมักกินบดอีหยังก็บ่ต้องใส่นะคะแต่ว่าผู้ใดมักกินคือเหย้าใส่ลงไปเลยค่ะ แต่จะได้เราบ่มักค่ะแต่ว่าเหย้ามักเยอะเลยใส่นะคะ เอาละทีนี้ เปิดไฟแห้งๆปิดไฟค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสับนะคะรสชาติของราดหน้าหมูสับนี่จะแตกต่างกับราดหน้าทั่วไปคือว่ามันจะมีเครื่องเยอะแล้วก็จะมีความเปรี้ยวของน้ำอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเป็นราดหน้าทั่วไปนี่น้ำมันจะบ่เปรี้ยวนะคะมันจะ เอ่อกลมกล่อมนะคะมาค่ะทีนี้ได้ตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสับค่ะพี่น้องอันนี้คือน้ำราดนะคะหรือน้ำมันนะคะพี่น้องที่เย้าเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะพี่น้องนี่ค่ะรสชาติของราดหน้าจะพิเศษกว่าราดหน้าทั่วไปก็คือว่ามันจะมีความเปรี้ยวนะคะแต่ถ้าเป็นราดหน้าธรรมดาแบบราดหน้าทะเลราดหน้าหมูนุ่มน่ะมันจะเป็นนัวๆค่ะเป็นแบบกลมกล่อมนะคะนี่ค่ะเฮ็ดแบบเย้าสูตรเย้าปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของรับรองว่าแซ่บค่ะอันนี้เส้นใหญ่นะคะที่เย้าผัดให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะเส้นใหญ่ผัดแล้วเรียบร้อยค่ะหอมกินกระทะไหมห้วนห้วนค่ะเวลากินเนาะค่ะหั่นผักกาดหอมนี่ค่ะพี่น้องใส่จานแล้วก็เส้นใหญ่โปะค่ะเอาหนาราดค่ะพี่น้องหนานี่ต้องเอาห่อนๆนะคะเอาหนาแบบห่อนๆราดลงไปเลยค่ะพี่น้องมันค่อยสิแซ่บแล้วตามด้วยน้ำส้มพริกดองค่ะผู้ใดมักเนาะค่ะเติมน้ำปลาน้ำตาลเข้าไปอีกค่ะอันนี้พริกป่นนะคะก็คือแบบปรุงขึ้นราดหนาทั่วไปเนี่ยนะคะพี่น้องเป็นเมนูที่จะได้เพิ่นโปรดปรานค่ะ เป็นแบบว่าอาหารไทยๆอาหารจานเดียวนะคะ พี่น้องง่ายๆค่ะนะคะมื้อนี้ก็พามากินแบบเมนูง่ายๆเมนูจานเดียวนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะเอาถ้วยเอาซ้ำมาตักเอาถ้วยบักย่างกินกันหาคนค่ะ พี่น้องนะคะ มากินค่ะราดหน้าหมูสับค่ะพี่น้องเป็นเส้นใหญ่นะคะเราถ้าว่ามีเส้นใหญ่นะคะเปลี่ยนเป็นเส้นหมี่ก็ได้ค่ะมันจะออกรสชาติคล้ายๆกันละค่ะพี่น้องแต่ว่าเส้นใหญ่มันสนุ่มกว่านะคะ พี่น้องมาค่ะมากินด้วยกันแซ่บๆจ้า